หาขนาดและบอกชนิดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม มีมุมอยู่ทั้งหมด 4 มุมนะคะ ก็คือมุม A B C D เราจะหาขนาดของมุม A ก่อนนะคะ ในการหาขนาดของมุม A เราจะใช้ ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ ช่วยในการวัดขนาดของมุม สังเกตนะคะ มุม A จะเกิดจาก ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง AD นะคะ ทำให้เกิดเป็นมุม A นำครึ่งวงกลมนำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมนะคะ วางให้ตรงกับมุม A ค่ะ แล้วให้แนว0องศา ขนานไปกับส่วนของเส้นตรง AD ดังภาพ ขนานไปกับส่วนของเส้นตรง AD ก็จะมี 0 กับ 180 ต้องเริ่มต้นจาก 0 ค่ะ 0 แล้วต่อไป 10 20 30 40 50 60 70 80 90 นะคะ จาก 0 องศา ไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ไปยังแขนอีกข้างหนึ่งของมุม A ก็พอดีกับ 90 องศา ดังภาพนี้นะคะ แสดงว่ามุม A มีขนาด 90 องศาใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำการตอบค่ะ สังเกตนะคะวิธีการวัด เราวัดได้แล้วนะคะ ก็คือมุม A มีขนาด 90 องศา เราก็จะเขียนว่า ตัว M M แทนว่าขนาดของมุม นะคะ ก็คืออ่านว่าขนาดของมุม สังเกตเรานำจุดกึ่งกลางวางตรงตัว A ดังนั้นตัว A จะอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะอ่านได้ว่าขนาดของมุม D A B เท่ากับ 90 องศา มุมที่มีขนาด 90 องศาเป็นมุมอะไรคะ มุมที่มีขนาด 90 องศา เป็นมุมฉาก เราก็จะได้ว่า มุม D A B มีขนาด 90 องศา เป็นมุมฉาก